รถเข้าใหม่ตัวท็อปคันนี้นะครับ เลขไมล์แค่ 70,000 โล และฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 7,200 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ toyotayaris ครับ 1.2 High ตัวท็อปปี 2020 มาเลย คันนี้เข้ามาเป็นสีแดงนะครับ นี่คันนี้มาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันแม็ก 15 นิ้วเลยนะครับ สวยมากคันนี้รถยังไม่ปรับสภาพนะ นี่รถเพิ่งเข้าร้านมาเป็นรถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะครับ พร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันสภาพสวยหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ กระจกบานเดิมทั้งคัน และที่สำคัญกุญแจ Smart Keyless Entry ครับ ส่วนภายในการตกแต่งสไตล์สปอร์ตครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับ หุ้มหนังเบาะเนี่ยทรงสปอร์ตเดินตะเข็บสีแดงแบบนี้มาเลยเห็นไหมครับ ตัวเบาะสปอร์ตมากนะครับ Push Start Engine พวงมาลัย Multi Function นะครับ ได้จอพร้อมกล้องครบนะครับ ไมล์72,000 โลคันนี้นะครับ เปิดราคา 429,000 บาทเท่านั้นเอง และผ่อนสบายเริ่มต้น 7,200 บาท ออกรถได้ทุกอาชีพเลย ใครสนใจคันนี้รีบตัดสินใจมีคันเดียว เบอร์ติดต่อผมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ